เอาสวัสดี
เรากดไปแล้วแต่ว่ามันใช้เวลาโหลด
อ๋อ
โอเคเดี๋ยวค่อยสวัสดี
โอเค
จ้าจ้าจ้า
สวัสดีใหม่
เอาใหม่ได้เสมอไม่เป็นไรได้ยังสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี FC ของมงคลคาร์เซ็นเตอร์ทุกท่านนะครับตอนนี้
ถูกต้องครับถูกต้อง
เราก็อยู่ในไลฟ์สดนะครับผมขออนุญาต
ของอะไร
ของมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับเนี่ยก็มีคนเข้ามาแล้ว
คนเข้ามาก็นี่ไงคนนี้
โอเคมีคนเข้ามาแล้ว1คนเดี๋ยวเรารอให้
โอเค โอเคฝากกดไลค์กดแชร์ สักประมาณ
ได้สัก 50
50
50เราก็จะเคลื่อนย้ายถ้าไม่ถึง50เรายืนอยู่ตรงนี้
ครับผม เราก็คุยกันไปก่อนนะ
<laughs> โอเคได้นะคะ
ถามเรื่องไหนก็ คุยได้ตอบได้หมดนะครับ
อันนี้ฝาก FC ของมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะคะเพราะว่าเราห่างหาย
<laughs> ไม่
เราห่างหายไปนานนะคะเพราะว่าของเรา
ใช่และก็ด้วยเหตุการณ์ที่มีคนแฮ็กช่องเดิมเราด้วยนะครั่บก็
ใช ใช่
ดำเนินการช่องใหม่อันนี้เราก็ทำเป็นช่องสำรองมาแล้วนะครับผมเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตฝากไลค์ฝากแชร์นิดนึงนะครับผม
ใช่ จ้ะ จ้า ค่ะ
ใครที่เป็น FC อยู่แล้วก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับฝากกดติดตามไว้ด้วย
ใช่ ใช่ใช่ค่ะใช่ใช่
โอเค
เนี่ยเขาบอกว่าให้สู้ๆนะเขาบอก
ของ
เขาบอกว่าให้สู้ๆเอานะคะ
<laughs> โอเค
คอมเมนต์เข้ามานะคะอากาศเป็นยังไงเอารถโอเค
ใช่ เดี๋ยวเขา อย่างที่บอกไปแคปชั่นของเรานะครับเสือน้อยปะทะไดโนเสาร์
ใช่ ไม่ใช่สอสายลมกับสอเอนะคะ
<laughs> ครับผม
เราพูดถึงรุ่นรถ
ใช่นะครับผมเสือน้อยคืออะไรพี่กะทิ
นะคะ เสือน้อยก็คือ Toyota Sport Cruiser
แล้วก็ไดโนเสาร์ก็คือ
คือ
Raptor Ford Raptor นั่นเองนะครับผมโอเค
ถูกต้องนะคะเป็นฉายาของเขาเลยเนาะ
ใช่ครับผมจอดอยู่ด้านหลังนะครับเดี๋ยวเราพาเดินไปชมนะครับก่อนอื่นก็ฝากไลค์ฝากแชร์ก่อน
เดี๋ยวเราต้องให้ท่านผู้ชมเข้ามาก่อน
ใช่ครับผมเดี๋ยวแชร์ไปนิดนึงนะครับผมใช่ละ
นะคะ ต้องขอเวลาแชร์แป๊บหนึ่ง
โอ้ย
ใช่
หาช่องทางก่อนโอเค นี่ at all at all
เดี๋ยวนะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
จ้า
โอเคไปต่อนะครับผม
ใช่
เราจะเริ่มกันเลยไหมหรือว่า
เริ่มกันเลยค่ะ
รอท่านผู้ชมเข้าสักประมาณ50คนดูก่อน
ได้เอาสัก50เดี๋ยวก็ถึง50
นะ สวัสดีครับสวัสดีครับโอเค
ค่ะ
ก็ ห้าคนดูแล้วเราเริ่ม เปิดกันก่อนเลย
ถูกต้อง
สำหรับคันแรกนะครับผมนี่ที่อยู่ด้านหลังเรา
มา
ไดโนเสาร์เจ้าไดโนเสาร์นะครับ
ใช่
แรปเตอร์คันนี้นะครับผม สีดำดุๆ ตัวนี้ถ้าใครผ่านไปผ่านมานะครับผมก็จะเห็นจอดอยู่ด้านหน้าถนนใหญ่นะครับผม
ใช่ถูกต้อง
เพราะว่าหลายคนก็ไม่มีโอกาสได้แวะนะครับก็ดูผ่านช่องทาง YouTube ของเราได้นะครับผม
มีนะลูกค้าหลายๆท่าน FC
ครับ
ขับรถผ่านว่าเออสีดำคันนั้นคันนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะมี
ใช่ครับผมไม่มีโอกาสได้แวะเพราะว่าภารกิจ
ใช่ เร่งด่วนนะคะแต่เราก็บอกเลยว่าไม่เป็นไรถ้าลูกค้าเห็นแวบๆเราสามารถเอาไฟแนนซ์ไปเซ็นได้เลย
ด่วน และก็ ใช่ ครับผมอยู่บ้านก็สามารถเป็นเจ้าของรถได้นะครับไม่ต้องมาดูรถเรา
ใช่ใช่ค่ะถูกต้อง ถูก
มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านนะครับหรือว่าอยากดูรถตำหนิตรงไหนนะครับผมเรา
ใช่ ต้อง
ขึ้นลิฟต์ขึ้นสไลด์ให้ชมช่วงลงช่วงล่างอะไรได้หมดเลย
จ้ะ ใช่ ถูกต้อง
นะครับผมการันตีให้อยู่แล้ว
อันนี้เราจะเปิดราคาไหม
เลือก เปิด
เดี๋ยวให้ถึง30ก่อน
ครับ สัก30คนดูนะครับผม
ใช่ไม่เกิน4 ทุ่มหรอก
ครับไม่เกิน4 ทุ่มนะครับได้รู้ราคาแน่นอน <laughs> สำหรับแรปเตอร์คันนี้นะครับผมโอเคเป็นเครื่องยนต์
อ่า
2.0 ดีเซลนะครับผม
จ้ะ ถูกต้องถูกต้อง
รถที่กระบะสมรรถนะสูง
ใช
ณ
่
ตอนนั้นนะครับผมราคาก็เทียบรถ PPV
แต่ว่าภายในนะคะ
ใช่ครับผม
โดยส่วนตัวนะชอบมากมันใหญ่มากมันนั่งสบายนะคะเวลาขับทางไกลทางใกล้อย่างเงี้ยมันรู้สึกสบายแล้วก็ปลอดภัยด้วย
มันใหญ่ ครับ ครับภายในก็
อะไรที่พี่
เหมือนภาพรถสปอร์ตในร่างรถกระบะ4 ประตูใช่ครับเพราะว่าภาย
ใช่ พูดจะเห็นภาพเลยนะคะ
ในหรูมากนะครับสำหรับ
อ่า
Ford Raptor ยิ่งตัวใหม่ที่เป็นเครื่องยนต์
ใช่ ใช่
3.0 เบนซินเทอร์โบ V6 เนี่ย
ถูกต้อง
ทักทาย10คนดูค่ะ
ทักทายสวัสดีทั้ง10คนดูด้วยนะครับสวัสดีครับ
ทักทาย สวัสดีค่ะ นะคะ
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้
ของมงคลคาร์เซ็นเตอร์
ทีมงานของเราด้วยนะครับเป็นช่องใหม่ของเรานะครับผมเพราะว่าช่องเก่าโดนแฮ็กตอนนี้ก็กำลังกู้คืนได้แล้วนะครับ
ใช่ ใช่ นี่ถ้าเป็นพวงมาลัยเอ๋ก็คงจะเป็นนักร้องเหรอเนาะ
<laughs>
ว่าแบบสวยเลย
นานๆไม่เรารู้สึกดีใจที่ได้เจอ
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเพราะว่ามันห่างหายไปนานเราก็
ครับผม ครับผม
พี่เอว่าเสือเข้ามาอีก2คน
โอเค
โอ้ต้องขอบคุณมากเลย
ครับผมขอบพระคุณครับผม
นั่นเข้ามาอีก30นะคะอยากให้ชมรถใหม่ๆเข้ามามีอัปเดตนะคะช่วงนี้
ครับผม ใช่
ถ้าใครซื้อรถที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะคะ1ยอดจัดเพิ่มนะคะ 2 มีรถใหม่ด้วยใหม่ๆราคาไม่แรง
ใช่ครับผม ราคาดี
ถูกต้อง
แล้วก็ใครที่ซื้อรถหน้านี้ราคาดีมากๆนะครับผมราคาแต่ก่อนเนี่ยถ้าช่วงประมาณสิ้นต้นปีมกรากุมภาเนี่ย
ใช่ ถูก อ่า
ราคาประหยัดไปประมาณ 3-5 หมื่นเลยทีเดียว
ถูกจริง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 นะคะ
นะครับผมโอเคเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับอ่ะแจ้งราคากันหน่อยสำหรับ Raptor คันนี้นะครับ
อ่า
2.0 ดีเซล
ค่ะ
bi-turbo ปี 2018 นะครับ Raptor ตัวแรกราคาเท่าไหร่พี่กะทิ
ใช่ ราคาเท่าไหร่เอ๋
899,000 บาทเอาราคาโปรโมชั่นไปเลย
แต่จริงๆแล้ว เราขายอยู่ที่ 959,000 นะคะ
เราจะไม่แจ้งว่าขายเท่าไหร่
เราไม่แจ้งว่าขายเท่าไหร่เราเอาราคาโปรให้ลูกค้าเลยนะคะถูก
น่าให้โป รลกปกไปเลย
ใช่ หัวโนกันไปเลยนะคะ 899,000 บาทใช่ไหมคะเอ๊ะทำไมมันชอบมีเลข9ฮะ
<laughs> ครับผม นะอ๋อมันต้องเป็นมงคลเลย
ทำไมชอบมีเลข 9 ใช
เลขสว่ย
นะคะเพราะว่าของเราก็บริษัทมงคลคาร์เซ็นเตอร์อยู่แล้วเนาะ
ใช่ ครับผม ต้องลงท้ายด้วยเลข9นะครับก้าวหน้า
ถูกต้อง
เจริญรุ่งเรืองนะครับผม
ลูกค้าบอกว่า inbox เข้ามาจะขอดูภายใน ไม่ยาก
ไม่ยากครับผม
นะคะ
อ่ะชื่อ <laughs>
ลูกค้าไม่อยากเปิดเผยตัว เขาบอกว่าเก็บเป็นความลับนะคะใช่นี่ไงเขาบอกว่าเพราะว่าตั้งระบบไว้มีคนทักปุ๊บปั๊บเลยนะคะ
เขาทักส่วนตัวมา ใช่ครับผม
รับอัตโนมัตินะคะ
ครับ
ลูกค้าไม่ต้องเป็นห่วงว่าเอ๊ะ add ไลน์สอสายลมมาแล้วไม่รับเลยค่ะพอเมมเบอร์ปุ๊บรับเลย
มันขึ้นเลยเด้งขึ้นเลยนะครับของสอเอก็เหมือนกันนะครับผม
ยังไม่รู้เลยว่าใคร ใช่ เหรอ
เบอร์โทรก็ 0808985551 นะครับผมเบอร์โทรสามารถ add ไลน์ได้เลยนะครับผม
ก็ติดต่อจากซอยอย่างเงี้ย
ค้นหาทางเบอร์โทรได้นะครับผมโอเค
ใช่ใช่ใช่อ้าวมาขั้นต่อไป
อ่ะ คันต่อไปนะครับผมนี่
มาโอ้ช่วงนี้
ตอนเดียว
ลูกค้าถามหาหัวเดียวเยอะมากเลย
หัวเดียว
หัวเดียวคือตอนเดียวนะคะอันเดียวกัน
เอาไปบรรทุก อันนี้ four ด้วย
ถูกต้องถูกต้องใช่ใช่
4 wheel standard นะครับผมไม่ได้แต่งอะไรเพิ่มเติมไม่ได้เพลาลงเพลาลอย
ค่ะ จ้ะ
ไม่ใช่นะครับนี่อันนี้ standard ไม่ได้บรรทุกหนักมานะครับผมใครที่หารถผ่อนสบายๆคันนี้ราคาประหยัดจาก
ถูกต้อง ถูกต้อง ใช่ใช่ใช่ ค่ะ
ป้ายแดงไปเยอะพอสมควร
โอ้เยอะมาก 2.8
เอาราคาโปรโมชั่นไปเลย
ใช่ ค่ะ
529,000 บาทนะครับไมล์น้อยด้วยไมล์
ค่ะ อืม
ถ้าจำไม่ผิดไมล์ 13,000
ใช่จริงนะคะ
ไมล์น้อยนะครับผมปีใหม่ด้วยนะครับผมหน้าหมูป่าเลย
กินใหม่ยังอยู่อันนี้พูดเลย ใช่นะคะ
นะครับสำหรับตัวนี้ Revo ตอนเดียว 2.8 4 wheel drive นะครับผม
ค่ะ ใช่
529,000 บาทเท่านั้น
ถูกค่ะ
โอเคนะครับ
อันนี้เราราคาโปรโมชั่นหรือยัง
เดี๋ยวเอาราคาโปรไปเลยนะครับผมให้ราคาโปรไปเลย
ใช่ อ้าว ถ้าบอกว่าคันนี้แรงเกินไป เอาราคาเบาๆหน่อย
ครับราคาเบาๆด้านหน้าเลย
อู้ เอฝุ่นเยอะมากเลย
นะ ฝุ่นเขาก่อสร้างด้านข้างนี่เวลารถขับเพราะว่าตัวเนี้ย
อย่าพลาดพิง
<laughs> ไม่
เดี๋ยว
ไม่ไอ
อันนี้เป็นความจริง
มันติดถนนใหญ่
อ๋อติดถนนใหญ่อ๋อ
มันติดถนนใหญ่เวลารถขับไปขับมาฝุ่นมันก็กระเด็นขึ้นมา
ใช่ใช่ ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ครับผม
นี่เดี๋ยว อีกผู้จัดการศักดายาริสจะมาวันไหนนะ
นึกว่าใครมา
เราไลฟ์สดอยู่299จะมาวันไหนลูกค้าถามแบบเนี้ยสายจะไหม้แล้วร้อนมากเลยเนี่ย
ยาริส 299,000 บาท
ใช่ จะมาวันไหนคะ วันจันทร์ยาริสนะคะ
วันจันทร์
เริ่มต้นที่200,000
299,000 บาท
ไม่ใช่
เท่าไหร่269
269,000แต่ไม่น่าจะทันสออ้อนนะ
อ๋อ
สออ้อนแน่นี่มีลูกค้าอยู่แล้ว
ตอนนี้นะคะกำลังจะมาเซ็นแล้ว
จริงไหมจริง จริงอันนี้จำได้ว่าน้องอ้อนมีลูกค้า2เคสอันนี้ไม่น้อยใหม่มากจริง
ครับผม ไม่ที่นี่คือไม่มีรถให้เขาไงเขาเซ็นไว้แล้วเครดิตผ่านแล้ว
ใช่เซ็นไว้แล้วถูกต้องถูกต้องถูกต้องจริงจริง
ก็รอแค่รถมาก็เสียบได้เลย
รถมาวันจันทร์นะคะ สวยมากน็อตไม่ขยับเลยแล้วอีกอย่างหนึ่ง
ใช่
ราคาน่ะนะมันดีแล้วก็ถูกกว่าเดิมไม่ก็น้อยอีกราคายังมาขายถูกอีกก็จะว่ายังไง
ครับ เนี่ย
วันจันทร์นี่รถมานะคะ เดี๋ยวให้น้องอ้อนไลฟ์สดให้ดู
ครับผม
มา
269,000 บาทยาริส 5ประตูนะครับผม
ถูกต้องสีเทาสวยมากจริงจริงจริงนะคะ5 ประตู
ใครที่รออยู่ก็กดติดตามไว้ได้เลยนะครับผมเพราะว่า
ใช่ใช่ใช่
เวลาที่เราไลฟ์สดเนี่ยมันจะไปแจ้งเตือนผ่านโทรศัพท์
คะ ถูกต้องถูกต้อง
อยากดูคันไหนคอมเมนต์มาได้เลยนะครับสวัสดีทั้ง10คนดูด้วยนะครับผม
ใช่ เอามาน้องอ้อนมาหน่อยน้องอ้อนเผื่อ
เดี๋ยว
FC
อันเนี้ย
เสียงจะไม่มี
ขอ ตัวนี้เป็น ตอนเดียวที่ราคาดีดีมากนะครับผมเป็น
ตอนนี้เริ่มดูมวย
Revo 2.4
กำลังดูมวยไทยอยู่เลย
เจพัท
แต่ออนแรกตอนนี้เริ่มมาหาดูมวยแล้วอ่ะสู้ๆต่อไป
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ
ปวดหัวกับใครนะ สอนกันอยู่ดีๆจะตีกัน
ใจเย็นใจเย็น
โอเค ใครที่ชอบนะครับรถตอนเดียวรถแคป4 ประตูหาอยู่นะครับบอกเลยตอนนี้มีเข้ามาเยอะมากๆนะครับรีโวหัวเดียวนะครับแคป4ประตูเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้มีครบเลย
ใช่ ใช่แล้วค่ะ
นะครับแล้วก็ที่สำคัญราคาดีมากนะครับผมก็ฝากกดติดตามไว้หน่อยนะครับสำหรับช่องใหม่ของเรานะครับมีคลิป เข้ามาให้รับชมของ เราทำคลิปให้ท่านผู้ชมรับชมทุกวันนะครับผมจะมี เด้งแจ้งเตือนผ่านโทรศัพท์ท่านทุกวันนะครับก็ฝากกดติดตามไว้ด้วย
แต่ว่า ใช่ติดตามไว้เลยเพราะว่าวันจันทร์ใช่ไหมคะพี่สายลมที่
ครับ
รถเข้าใหม่จะมาถึงใครที่รอนะคะรถเก๋งนะคะผ่อนเบาๆแต่ว่าบอกได้เลยว่าสภาพสวยมากๆมาก่อนได้ก่อนมีสิทธิ์ก่อนราคาเริ่มต้นเพียงแค่
ครับ ใช่ครับผม 2
269,000 บาทกับ Yaris Hatchback 5 ประตูปีใหม่ด้วยไมล์ก็น้อยลูกค้าขาเดี๋ยววันจันทร์รอได้เลยเดี๋ยวจะมาไลฟ์สดให้ชมนะคะสภาพลงเทรลเลอร์มาใหม่ๆนะเดี๋ยวมาชมกันนะคะ
ครับ ครับผมโอเค เดี๋ยวเราไล่เดินดูพวกรีโวกันก่อนนะครับอย่างตัวนี้ก็เป็น4ประตูออโต้ขับ2นะครับผม
เป็นตัวขับ2 นะคะ
เป็นตัว G เลยตัวท็อปนะครับตัว G ตัวท็อปออปชั่นเต็มนะครับเบาะหนังแอร์ผู้โดยสารตอนหลังมีให้กล้องจอทัชสกรีนมีให้ครบเลย
ใช่
ถ้าจำไม่ผิดคันนี้เจ้าของเดิมเปลี่ยนจอ Android ให้ด้วยนะครับ
ใส่จอมาแล้วนะคะ
ใส่จอพร้อมใช้งานนะครับเครื่องเสียงก็ติดตั้งแอมปีใหม่นะครับ
ค่ะ
ถือว่าครบคันเลยนะครับผม 599,000 บาทเท่านั้นนะครับหรือว่าใครที่ชอบที่เป็นตัว 4 wheel drive นะครับ
ไม่ชอบขับ2อยากได้ขับ4แบบลุยๆเครื่องใหญ่ขึ้นมาหน่อยพี่เอต้องคันนี้นะคะ
ใช่ นะ ครับผมใช่ เครื่องยนต์ 2.8 4 wheel drive ตัวนี้นะครับผมมีทั้งเกียร์ธรรมดาและก็เกียร์ออโต้นะครับเกียร์ธรรมดาก็ราคาอยู่ที่
ใช่แล้วค่ะ
749,000 บาท
ใช่ส่วน
นะครับแล้วก็ออโต้849,000 บาทตัวนี้มีแคลิโบ
คันนี้ใส่แคดดี้บอยให้แล้วใส่มาให้เรียบร้อยนะคะ
ใช่ครับผม สวยๆเลยนะครับออปชั่นเต็มเนี่ยก็
หรือชอบสายคลาสสิกลุยๆ
มาที่แคปชั่นของเราแล้วครับเสือน้อยปะทะไดโนเสาร์
<laughs>
เสือน้อยพี่สอสายลมรีวิวไปแล้วนะครับผมนี่เดี๋ยวเรามาชมเลยว่าแต่งอะไรไปบ้างนะครับนี่ช่วงล่างยก2นิ้ว
มีทุกคัน แต่งให้แล้วเป็นรถปี 2003 เนาะพี่เอ๋ที่สภาพสวยมากนะลูกค้า
นี่ ใช่ครับผม 2003 ครับแต่ว่า สภาพสวยมาก สีก็สวยนะครับสีก็สวยสีครีมนะครับชอบมากๆเลยนะครับสีสันด้านข้างก็ถือว่าเก็บงานมาให้
ใช่แล้ว
สวยงามนะครับ สวยงามสวัสดีทั้ง
สวัสดี 15 คนดูนะคะ
15 คนดูนะครับผมจริงๆ ภายในเนี่ยภายในก็เป็นเดิมโรงงานนะครับ
อยากเปิดให้ดูมากเลย
แล้วก็พวงมาลัยเดิมเลยนะครับพวงมาลัยเดิมโรงงานเป็นเกียร์ธรรมดา
ใช่ค่ะ นี่ติดไฟ
4 wheel drive
มีไฟมาให้ตกแต่งมาให้เรียบร้อยสำหรับสปอตไลท์นะคะใช้งานได้จริงนะ
ไฟสปอตไลท์ อันนี้ใช้งานได้จริงนะครับ ไม่ใช่
ใช้งานได้จริง
ติดโชว์เฉยๆนะครับผม
บริติดเท่ๆได้ใส่ได้อีหลีนะคะ แล้วก็ตัวล้อแม็กโอ้โหพี่เอ
ครับผม ครับ ล้อแม็กเรนโซ่ขอบ
พร้อมลุยพร้อมลุย พร้อมลุยนะคะ
16 ใช่ไหม
เลนโซ่นะ
แล้วก็ยางแม็กซีดนะครับผมซีรีส์ยาง285/75 R16 นะครับผมเป็นยาง all terrain นะครับผมสไตล์ออฟโรดนะครับผมพร้อมลุยทุกเส้นทาง
ใช่ค่ะ ดอกยางนี่ สไตล์พร้อมลุยนะคะออกแบบมาให้ลุยโดยเฉพาะสำหรับใครที่ชอบรถ
ใช่ครับ
segment ประมาณนี้เนาะออฟโรดสายลุยไม่พลาดนะคะสำหรับคันนี้ราคาก็โปรโมชั่นสุดคุ้มค่านะคะน้องเสือน้อยคันนี้เท่าไหร่พี่เอให้เท่าไหร่
ครับผม ครับ เท่าไหร่น้องอ้อน 249,000 บาทนะครับผม
ปกติไม่ได้ขายราคานี้นะลูกค้าเอาเป็นราคาโปรโมชั่นในไลฟ์สดนี้เท่านั้นเลย
249,000 บาท จริงๆใครซื้อไปเก็บก็ถือว่าคุ้มค่านะครับผมเพราะว่าราคาแต่ก่อนมันลงไปอยู่ประมาณแสนกว่าบาทก็ขยับขึ้นมาแล้วนะครับผม
ใช่สวยมาก
ต่อไปผมว่าน่าจะเป็นตัว rare item เลย
ใช่สภาพนี้หายากด้วย
นะครับตัวหายากนะครับผม
นะคะ
แล้วก็สีสันคือสวยมากๆนะครับ
ต่อไป
ครับผม
ไดโนเสาร์กันบ้าง
ครับผม
ไดโนเสาร์เทาแลมโบคันนี้นะคะสำหรับ Ford Ranger Raptor นะคะ
ครับผม
ราคาสุดคุ้มค่าเลยเปิดราคาก่อนเลยพี่เอ๋นะ 899,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นสีเทาสวยๆนะคะ เป็นรถสภาพสวยเลยนะคะสำหรับ วันนี้นะคะ เดี๋ยวพาไปชมตัวรอบคันให้นะคะนี่ ตัวนี้เองนะคะยางใหม่เลยนะลูกค้าขาดูซีรีส์ยางของเขานะคะ
อันนี้ของ BF Goodrich
นี่เลยของ BF Goodrich นะให้แล้วเรียบร้อยนะคะ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะที่ หากันเยอะมากตอนนี้นะคะ ลูกค้าทัก inbox เข้ามานะคะสอบถามเยอะมากๆค่ะพี่เอว่าเอ๊ะมีรุ่นนี้อยู่ไหมนะคะ
ครับ ใช่
ตอนนี้มีอยู่กี่คันนะคะ ตอนนี้ก็มีมาจอดกันตอนนี้น่าจะประมาณ 4 คันได้ไหม
4คันนะครับรวมทั้งแรปเตอร์6ล้อด้วยนะครับผม
ค่ะ ใช่
อย่างตัวนี้ก็เป็นสีเทาแลมโบนะครับ สีสันค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับผมเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 bi-turbo ด้วยนะครับ ภายในต้องบอกเลยว่า หรูหรามากๆนะครับสำหรับตัวรถกระบะ 4 ประตูเองก็ดีนะครับผมใครที่หาอยู่นะครับแรปเตอร์
ค่ะ
ดีเซลนะครับผมบอกเลยคันนี้สุดคุ้มค่าแน่นอน 899,000 บาทเท่านั้น
ใช่
คุณฉันรักเพื่อนเลยค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับก็ขอบพระคุณนะครับFC ที่ทักทายกันเข้ามานะครับผมขอบพระคุณ FC อยู่จังหวัดไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ อยากชมคันไหนรุ่นไหนคอมเมนต์มาได้เลย
ใช่ เพราะว่าเรามีตั้งแต่อีโคคาร์คันเล็กนะคะ
ครับผม
รถเก๋งเล็ก รถกระบะนะคะ หรือว่าจะเป็นออฟโรดสายลุยมีนะคะมีให้ชมเลยนะคะ
ใช่ครับผม ใช่ครับผมกระบะแคปกระบะ4ประตูนะครับ มีให้ครบเลยนะครับที่นี่
ใช่และที่สำคัญพี่เอ๋เราเปิดบริการทุกวันนะคะไม่มีวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ
ใช่ ครับผม
สามารถมาชมได้ทุกวันนะคะ ไม่มีวันหยุดเลยนะคะ
คุณยันยงกับคุณวินัย
อ๋อ
อ๋อ คุณวินัยทำอะไรครับโอ้วันนี้มีโปรโมชั่นมาฝากนะคะ
โอเคตอนนี้ ไลฟ์ใช่ครับผม
พามาดูนะคะชายรถเข้าใหม่แล้วก็รถกระบะนะคะที่
เป็นรถเข้ามาใหม่ ครับผม ใช่
นำมาชมแล้วก็ช่วงวันจันทร์นะจะมีรถเข้ามาใหม่เดี๋ยวรอไลฟ์กันนะคะ
ครับผม
จะพามาชมตัวเข้ามาใหม่ที่ราคาสุดคุ้มเลยนะคะ เริ่มต้นเพียงแค่ 269,000 บาทเท่านั้น
แล้วก็นี่อยากให้ชมนะครับ รถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ เพราะว่า เพิ่งได้มานะครับผมเพิ่งได้มาอย่างตัว Legender ตัวนี้เป็นตัวเครื่องยนต์ 2.8 ขับ 2 นะครับผมสีขาวมุกหลังคาดำสวยๆเลยนะครับ แม็ก 20 นะครับผมนี่ให้ดูรอบๆคันกันหน่อย เพิ่งเข้ามาวันนี้นะครับผมก็เพิ่งเข้ามาวันนี้
รถเข้าใหม่นะคะเข้าใหม่ประจำวันเลย
ยังไม่ได้รีวิวที่ไหนเลยนะครับผมก็นำมาให้ชมสำหรับ FC ใครที่หา Fortuner อยู่นะครับผมตัว Legender คันนี้บอกเลยว่าราคาดีมากๆนะครับผมออปชั่นจัดเต็มให้อยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ภายในก็เป็นเบาะหนังดำแดงนะฮะภายในเป็นเบาะหนังดำแดงด้วยนะครับผมโอเค
เดี๋ยวคันนี้พรุ่งนี้สอศักดาก็จะมารี่วิวให้ชมนะคะสำหรับรถเข้าใหม่นะคะ
ใช ใช่ใช่ครับ
คุณยันยงบอกว่ามิตซู4ประตูยกสูงรุ่นใหม่มีบ่ครับราคา
รุ่นใหม่ตัวหน้าปัจจุบันยังไม่มีครับ
รุ่นใหม่
มีโฉมก่อน Minor Change นะครับ4ประตูออโต้นะครับผมสีดำปี 2018 ราคา 549,000 บาทเท่านั้นนะครับ
ใช่ค่ะ
มิตซู4ประตูฟอร์ด4ประตู Wildtrak ก็มี นะครับฟอร์ด4ประตู Wildtrak ก็มีนะครับผม โอเค แล้วก็นี่เลยเพิ่งเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันเมื่อวานนะครับ เจ้านายของเราได้รีวิวไปแล้ว นั่นคือFord Ranger Raptor Raptor X นะครับผมนี่ Raptor X ก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมเป็นตัวเบนซิน V6 นั่นเองนะครับ
ค่ะ อันนี้ก็เข้ามาใหม่เลยนะคะ เป็นอีกหนึ่งคันที่เข้ามาใหม่นะ
ตัวนี้ค่อนข้างหายากนะครับ ไม่ค่อยมีเลย เพราะว่าเป็นตัว
นานๆทีเข้ามา
Raptor X ที่เป็น มี เขาเรียกว่าอะไรนะพี่กะทิ
คุณวีรชัย
แหลก มีชุดแต่งด้านหลังนะครับ ที่เป็นเอกลักษณ์ของตัว Raptor X
ค่ะ
โอเค
คุณวีรชัยอะไรคะคุณ
จัดไป
รีโว
วีรชัยรีโวปี 17 มีไหมครับยกสูง
มีครับผม Revo ปี
โอ้
17 ยกสูงมีเยอะเลยนะครับผมมีทั้งเกียร์ธรรมดา
เยอะเลย
เกียร์ออโต้นะครับ แล้วก็ แคป4ประตู
ใช่แล้วก็
โอเค เดี๋ยว พาเดินชมหน่อยนี่รีโวเราอยู่ใกล้ๆนี่ปี 17 18นี่
นี่เลย อยู่ด้านหลังนะคะ
ครับ
แล้วก็ไม่ได้มีแค่รีโวนะคะมีอีกหลากหลายรุ่นเลยนะคะ
ครับ
ที่จะ พาชมนะคะ อย่างตัวนี้เอง ก็เป็น Revo Rocco นะคะ
ครับ
ที่เข้ามาใหม่นะ เพิ่งเข้ามาเลยค่ะ ลูกค้าได้เป็นสีเทานะคะสำหรับคันนี้ก็ราคาสุดพิเศษเช่นเดียวกันนะคะ
อ่าครับผม
799,000 บาทเท่านั้นค่ะพี่เอสำหรับคันนี้นะคะ สภาพสวยมากๆเลย
ครับ และก็คันนี้ไม่น้อยมากๆนะครับ
ใช
ไม่เพียงราคา
่
799,000 บาทเท่านั้นอ่ะมีปี 17 ตัวเตี้ยด้วยนะครับ เดี๋ยวให้น้องอ้อนพาชมนะครับ ปี 17 ตัวเตี้ย
คันนี้เป็น 179,000 บาทเท่านั้น ลูกค้าขายยอดจัดล้นๆเลยนะคะพี่เอสำหรับรุ่นนี้คันนี้นะคะ
ใช่ครับผม ใครชอบตัวเตี้ยตัวสูงก็มาจัดกันได้ สุดท้ายนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับ ก็ เดี๋ยวทีมงานของเราจะมาไลฟ์สดให้ชมทุกวันนะครับผม
ใช่แล้วค่ะ
และก็จะมี ลงคลิปให้ชมทุกวันเลย
ใช่
ฝากกดติดตามนะครับ รถมือ 2 มงคลคาร์เซ็นเตอร์ไว้ด้วยเป็นช่องใหม่ของเรานั่นเองนะครับผม หรือว่าใครสนใจอยากติดต่อสอบถามเพิ่มเติมนะครับ โทรหาเอได้ที่เบอร์ 0808985551 ครับ
แล้วก็ติดต่อหาน้องอ้อนได้นะคะ ที่เบอร์ 0615415387 inbox เข้ามาสอบถามเพิ่มเติม add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะคะ
โอเคครับสำหรับวันนี้พวกเราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ